ฮัลโหล ฝรั่งเฒ่าเร็วๆ
ฮัลโหล มาดกล่องแหมมาตัวขัดตัวแน่แท้
สวัสดีครับทุกคน ดีใจมากๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณอาร์ตอรรถชัยนะครับที่พาแม่นมมาเปิดหูเปิดตา รับลมกับบรรยากาศ
ขอบคุณแม่
ของชายหาดนะครับขอบคุณแม
วัน
วันใช่ไหมครับ
ร้านอาหารแม่วัน
ขอบคุณร้านอาหารแม่วันนะครับที่ support ลูกๆวันนี้นะครับเซอร์ไพรส์มากเลยแบบดีใจแฮงได้มาแบบ ดื่มด่ำกับบรรยากาศ
บอสพี่น้อง เราดีใจที่เราได้มาเบิ่งกันนี่แอดกล่องไป นอนนวดอยู่เลย เราได้มาเบิ่งฝรั่ง
บรรยากาศดีมากเลยนะครับชอบชอบ ขอบคุณร้านอาหารแม่วันนะครับที่วันนี้ใจดีเลี้ยงกับข้าวอรรถชัยกับพี่วิทย์แม่นมก็ได้ผลาอานิสงส์นำจั่งซี้ล่ะ <coughs> พี่วิทย์คืออันในกล่องนี่พี่วิทย์คือจั่งบ่คนคือคนอายุบ่ฮอด50เลย ดูเป็นสาวขึ้น
โอ้ยขอมาท่านได้ฮอดของมาสาว
เออ
แอปยังนี่
เออเดี๋ยวอาจสิบอก เนาะมันงามอีหลี
อาจจะใช้มาโหลดเอาแอปนี้ แอปที่ต้องพูดดิ
ชอบมากบรรยากาศดีแล้ววันนี้แดดมันบ่แรงแบบลมกำลังพอดี ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรา นอนเอาแรงก่อนจักงีบ
คุณตะกี้ข่อยก็ขามมานั่นล่ะ
ข้ามมาแล้ว
เพื่อกวบขามมาตะล่ำนั่น วันนี้มาซื้อที่ไว้หมองนี้ล่ะก็เลยแบบว่า บ่เอาดอกมัน ฟังนั่นก็ซื้อไว้นะฟังนั่นก็ซื้อไว้
อ๋อ หมายความว่าที่แรกเจ้ามาเบิ่งแล้วบัดนี้มัน
เออมาเบิ่งซื้อแล้วขายตัวที่นี่เห็นมันเห็นหน้าบ่ได้น้ำมันเข้ม
มาเลย อ๋อแต่สิว่ามาหาเบิ่งที่เฮ็ดนาว่าเถาะ
เออที่แรกว่าจะมาหาที่เห็นหน้า
ก็เลยได้ไปอยู่ร้อยเอ็ด
ก็เลยเดี๋ยวไปยุทธกุล่าห้องไห้มีแต่หน้าบัด
เอาเขาว่าทุ่งกะลาหอยแต่กี้แล้งบ่พี่วิทย์
แรกเลยแต่สติว่าทุ่งกุลาห้องไห้
เฮ็ดจั่งใดคืออุดมสมบูรณ์
น่าจะมาจากโครงการอีสานเขียว
ใช่ไหม
สมัยท่าน พลเอกชวลิตหรือเปล่าเป็นนายกประมาณนี้
ที่แบบรณรงค์ให้ปลูกป่า
ฟื้นฟูเป็นทุ่งกุลาร้องไห้โอเป็นทุ่งกุลายิ้มได้
อ๋อ พี่วิทย์เลาสิเกิดในช่วงในยุคนั้นมั้งเลาเลยรู้จักตอนนั้นเจ้าเพิ่งเกิดแม่นบ่
พูดอีหยัง
เออเสียงหยังล่ะ อ๋อรถสปีดโบ๊ต รถว่าซั้นรถเรือสปีดโบ๊ต
เฮาสิขี่บ่วะ
บ่ย้าน
น่าอยากขี่อันนั้นน่ะ
หยังเกาะ
พบอีหยังก่อนอันนั้นใช่เขาเอิ้นหยังก่อน อันนั้นแม่ร้อยองค์โลงเว้นแม่
เขาเอิ้นว่าหยังวะ